ปุ๋ยกินเที่ยว Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุ๋ยพาปุ๋ยจะพาไปเที่ยวบ้านคุณปู่คุณย่าของปุ๋ยเองนะคะ ตอนนี้ปุ๋ยก็มารับแม่ที่บ้านแม่อยู่นะคะ เราจะ ไปเที่ยวคำชะอีกันค่ะ บ้านคุณปู่คุณย่า คุณพ่อหรือคุณแม่ของพ่อปุ๋ยเองค่ะ พอดี ปุ๋ยมีธุระไปทางนั้นพอดีนะคะ เราก็ไม่ได้กลับไปนานแล้วก็เลยจะแวะไปเล่นไปเยี่ยม บ้านคุณย่ากันค่ะ ก็คำชะอีก็ไม่ได้ไกลจากที่ปุ๋ยอยู่นะคะ แต่ว่า เราไม่มีเวลานะคะ ติด ธุระอะไร ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้กลับไปวันนี้โอกาสดีได้กลับไปก็เลยพาชมบรรยากาศนะคะ เมื่อก่อนปุ๋ยก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ ปุ๋ยมาเรียน อยู่บ้านคุณย่ามหนึ่งถึงมสามนะคะ ก็พาชมบรรยากาศนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ คุณปู่คุณย่าปลูกต้นกล้วยปลูกผักพืชผักผลไม้ไว้เต็มบ้านเลยนะคะ ค่ะ เมื่อก่อนปุ๋ยก็อยู่ที่นี่นะคะ ตอนเรียนมต้นนะคะ ก็คิดถึงนะคะ ตอนนี้ มาก็ไม่เจอใครค่ะ คุณย่าก็ไม่อยู่นะคะ คุณย่าไปธุระที่กรุงเทพ พี่ชายก็ไปทำงาน พี่สะใภ้ก็ไปรับจ้างนะคะ ยังไม่มา ปุ๋ยก็อยู่ปุ๋ยก็มากับแม่ก็พาเดิน ชมบรรยากาศนะคะ มีร่มรื่นมากเลยค่ะ บ้านพี่ชายนะคะ พี่ชายปุ๋ย นะคะติดกันกับบ้านคุณย่าเลยค่ะ เนี่ยคุณแม่ก็ โทรศัพท์หาพี่สะใภ้อยู่นะคะ ปุ๋ยก็พาไม่มีอะไรทำนะคะ มาไม่เจอใครเลย ก็พาเดินชม บรรยากาศ บ้านคำชะอีนะคะ บ้าน พ่อของปุ๋ยนะคะเมื่อก่อนปุ๋ยก็อยู่ที่นี่ก็พา ก็เดินพูดคนเดียวไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรทำ ก็เดินว่าให้ดูว่าเมื่อก่อนปุ๋ยก็เดินนะคะ จากตรงนี้ไปโรงเรียนนะคะ ซึ่งโรงเรียนก็อยู่หน้าปากซอยไม่ไกลมาก เช้ามาแล้วก็ชวนกันนะคะกับเพื่อนๆเดินไปโรงเรียน เนี่ยค่ะ ที่นั่งตรงนี้คุณปู่คุณย่าก็จะชอบมานั่งนะคะ มาทีไรก็เจอ ค่ะ นี่อันนี้คือด้านหน้านะคะ นะคะ ออกไปนิดนึงนะคะ ตรงไป เรื่อยๆก็จะเป็นหน้าปากซอยก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียน ประถมแล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนมัธยม ปุ๋ยก็จะเดินไปโรงเรียนทุกวันตอนเช้า เห็นแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเดิมๆนะคะ ก็ไม่ได้มาหลายปีแล้ว นี่ขอ เข้าเฟรมหน่อย ทักทายเพื่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็มานอนเล่นที่เป บ้านพี่ชาย ก็ นอนเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่มีใครมาเลย นอนเล่นไปนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรพูดอะไร เราก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆค่ะ ก็แอบถ่ายคุณแม่นะคะ คุณแม่ไม่ชอบเข้ากล้องหรอกค่ะ แล้วก็แอบถ่ายคุณแม่ไปนะคะ คุณแม่ก็เดินไปเดินมา ก็บ่นคิดถึงลูกชาย พอดีเที่ยงนะคะ ก็พาคุณแม่มากินก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็คือหน้าปากซอยนะคะ ออกมาจากซอยที่บ้านก็จะ มีร้านก๋วยเตี๋ยว นะคะก๋วยเตี๋ยว อยากบอกว่าร้านนี้อร่อยนะคะ พาคุณแม่กินก๋วยเตี๋ยว พักเที่ยงพอดี มันพอดีเที่ยงนะคะ แล้วก็ถ่ายไปนะคะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ แล้วก็กินกันเลย
ถ่ายให้แน่แบบนี้นะ
กินเสร็จแล้วเราก็จะกลับ
ถ่ายน้อยจะน้อย
บ้านพี่ชายนะคะ เรายังไม่กลับเราจะ รอรอเล่นกับพี่สะใภ้ก่อนนะคะ แล้วก็เลยบอกแม่ว่า แม่ถ่ายบรรยากาศให้หน่อย เนี่ยถ่ายเนี่ยอนามัย นานๆมาบ้านคุณย่าทีก็อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศบ้านคำชะอีบ้านพ่อของปุ๋ยนะคะ ก็บอกแม่ว่าถ่ายโรงเรียนให้หน่อยแม่ นี่โรงเรียนประถมอันนั้นโรงเรียนมัธยมที่ปุ๋ยเคยเรียน คุณแม่ก็ ถ่ายไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็ถ่ายฟุตบาทไปค่ะ ก็ ก็บอกแม่ว่าตั้งกล้องให้มันตรงๆหน่อย คุณแม่ก็ เอากล้องลงไปพื้นดินซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ไม่ค่อยจะเห็นอะไร ก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็คือ โรงเรียนนะคะ ถ้าเป็นหลังโรงเรียนก็จะเป็นบ้าน บ้านคุณย่าปุ๋ยนะคะ ก็ซึ่งก็ไม่ ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะคะ เดินมาโรงเรียนได้ คุณแม่ก็ถ่ายรั้วไปค่ะ โคุณแม่กล้องก็เอียง คอก็เอียงแล้วค่ะ ตอนนี้ ถ่ายหญ้าไปนะคะ ไอ้เราก็ไม่รู้ค่ะ ขับรถ ก็บอกคุณแม่ว่าคุณแม่ถ่ายวิวนะคะแม่ โอ้ยคุณแม่ ลูกมือนะคะ คุณแม่ถ่ายไม่เป็นนะคะ ถ่ายหญ้า ถ่ายหญ้าไปเรื่อยๆค่ะ ก็บอกแม่ว่าให้ถ่ายไปเรื่อยๆนะแม่ ก็ถ่ายค่ะ ถ่ายลงข้างล่างค่ะ เห็นแต่หญ้าเขียวๆ <laughs> ถ่ายไปค่ะ เราเป็นคนขับรถเราก็ไม่รู้นะคะ นึกว่าแม่ถ่ายวิวให้เรา แม่ก็บอกว่าถ่ายอยู่ แต่ตอนนี้คอเอียงแล้วค่ะ ค่ะ เนี่ยใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ ขับรถมาแป๊บเดียวเห็นไหม ตอนนี้เราก็อยู่ซอยหลังโรงเรียนนะคะ เห็นบรรยากาศแล้วก็คิดถึง เมื่อก่อนก็เล่นอยู่แถวนี้ค่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะคุณแม่ ถ่ายเอียงมากเลย เอียงไป ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้าน ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เราก็จะนอนเล่นที่บ้านพี่ชายนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยง เดี๋ยวบ่ายๆแล้วค่อยกลับนะคะ โอ้ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะ โอ้เรามาดู โอ้ทำไมมันเอียงอย่างนี้ คุณแม่ คุณแม่เป็นลูกมือ ไม่ได้เลยเนี่ย
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะอืม
เราก็เล่นกับหมาไปนะคะ ที่บ้านก็มีหมาอยู่สองตัว อ่ะ สามตัวนี้หมาใครไม่รู้นะคะ มันมาจ้อง
อีกตัวหนึ่ง
แล้วก็หยอก
อีกตัวหนึ่งใครอ่ะ
ไปกับหมานะคะ
อ่ะ
หลานสาวก็ไปโรงเรียนค่ะ
อืม หืม
นานๆมาทีนะคะ แต่ไม่มีใครอยู่บ้าน
อะไรเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็นอนกินขนมไปนะคะ ตอนนี้พี่สะใภ้มาแล้วค่ะ เนี่ยเราก็คุยกันนะคะ สำลีละนะคะ คุณแม่ก็บ่น โอ้ยไม่อย่ามาถ่ายฉันนะ ฉันไม่ชอบเข้ากล้องนะคะ คุณป้าข้างบ้านก็มาเล่นด้วยค่ะ ค่ะ เราก็กินขนมไปนะคะ เดี๋ยวเรา นี่ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ เราก็มาเอาของฝาก ของฝากจากคำชะอีนะคะ เราก็ได้ของฝากกลับบ้านติดไม้ติดมือไปนะคะ อันนี้ก็คือของดีพี่สะใภ้นะคะ เอาให้นะคะ เป็นของฝากกลับบ้านนะคะ อืม นี่และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแม่แล้วนะคะ เรากลับมาแล้ว เราก็โชว์ของฝากที่เราได้มานะคะ โอ้เห็นไหมสวย เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกันนะคะ ก็ที่แรกปุ๋ยก็ว่าจะพาไปเที่ยวนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยว แต่ว่ามันไปไม่ทันนะคะ ต้องรีบกลับมารับลูกชายที่โรงเรียนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว อันนี้เป็นรูปเก่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามปุ๋ยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวอีกนะคะ จะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่บ้านคำชะอีมีอะไรบ้าง กดติดตามไว้ด้วยนะ